อีกเรื่องหนึ่งเหรอ
โอ้ยเลือดเลือดมีเลือดไหมเลือด
ทุกคนเกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ก็ได้ถ่ายคลิปนะคะ
โหพูดซะยิ่งใหญ่อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุจริงรถจักรยานล้ม
นิดเดียวเอง
นี่ แต่ก็เลือดอยู่นะก็ถือว่าเจ็บตัวอยู่เป็นไงบ้างคะ เจ็บไหม โอ้ยเลือดไหลเลยร้องไห้หรือเปล่า
ไม่ร้องละแค่นี้เอง
อ๋อจริงเหรอแค่นี้จริงเหรอเมื่อกี้เราถ่ายคลิปอะไรกันคะ
ถ่ายคลิปตอนแรกจะถ่ายคลิปว่าแบบแกเรียกขโมย
ไม่ใช่ เราไม่ถ่ายขโมย
ถ่ายคลิปขี่รถชน
ขี่รถจักรยานคันนี้
แต่ว่าล้ม
แต่ว่าล้มจริง
เกิดอุบัติเหตุเลย
ทุกคนอย่าลืมดูคลิปกันนะคะใช่ไหม
ใช่
เนาะนี่ตอนนี้พี่ใหม่ก็ไปหาธันวา
เทคเดียวครั้งเดียว
พี่ใหม่เล่นของเด็ก ธันวาเหนื่อยไหมธันวาวิ่งตามเหรอครับโอ้ไหนแปลงร่างสิแปลงร่าง โอ้โห ตาน้องขี่ตาน้องขี่ไป
ตามพี่ใหม่ตามพี่ใหม่
แย่งเด็กเล่นนะแย่งเด็กเล่น ไปค่ะเกลลี่
Let me let me let me ก็เพียงแค่เธอได้พี่ up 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 all night ก็เพียงแค่เธอได้พี่จะทำให้เธอพอใจ It's all the for you
มัวมัวมา
It's all for you Bye bye.